กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปั่น Channel นะครับ ครับเริ่มต้นกันที่ เลขเด็ดของวันอาทิตย์นะครับ หวยรัฐบาลนะครับ อาจารย์เทพ รักโชคนะครับ ก็ ให้เลขเด็ดมามีชุดสามตัวสองตัวนะครับ ก็ เลขก็ประมาณนี้นะครับ ก็มี สาม สี่ สี่ชุดเหมือนกันนะครับ หนึ่งห้า สามตัวเก้าหนึ่งห้านะครับ สี่สามห้าครับแปดสองห้า ห้าแปดเก้านะครับ ห้าแปดนะครับ เจ็ดเก้า เก้าแปดหนึ่งแปด กันก็คือแปดแปดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ รอดูของหน้า ของอาจารย์ท่านนี้อยู่นะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับแนวทางอาจารย์ท่านนี้นะครับ ก็เคยให้เข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วไม่มีข้อมูลนะครับ ถึงไม่ได้ลงนะครับ ครับผัดเรามาดูผัดมาเรามาดูอาจารย์ เพชรไพวันนะครับ เพชรไพลินนะครับ ขออภัย เพชรไพลิน นะครับ ก็เป็น สูตร สองตัวบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากห้อง วี ไอ พี นะครับ ก็มี สองตัวล่างนะครับ ตัวที่เน้น ซ้ายมือนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับ นะครับ ของให้ล่างแต่ออกบนนะครับ งวดนี้ให้เก้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับ ส่วนสองตัวบนนะครับ ที่เขาวงไว้ให้ก็จะน่าจะเป็น ตัวเน้นนะครับ หรือจะเป็นตัวเด่นนะครับ ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ อาจจะเป็น ตัวที่ไม่ได้วงเล็บไปก็ได้นะครับ เลือกเอาที่เราชอบก็แล้วกัน นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ เพชรไพลินนะครับ ก็ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับ ของอาจารย์สูตรคำนวณ ครับเรามาต่อกันที่ อาจารย์ ภูมินนะครับ สถิติงวดที่แล้วเข้าห้าหกนะครับ เลขล่างนะครับ รูดสามแต่ไม่เข้า นะครับ งวดนี้ ให้แปดนะครับ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ นะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับ ห้าหก นะครับ ตรงๆนะครับ งวดนี้ให้เลข แค่สามชุดนะครับเด่นแปดนะครับ ไม่แน่อาจจะขึ้นบนหรือลงล่างนะครับเก้าแปดงวดนี้ นะครับเพราะว่าแอดจับคู่ไว้หลาย สำนักชนกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ สองแล้วนะครับสองสำนักแล้วนะครับที่ให้ชนกันนะครับ แปดเก้าเก้าแปดนะครับอาจารย์ภูมินทร์นะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับงวดที่แล้ว นะครับมาดูงวดนี้นะครับแปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้าเนี่ยนะครับเด่นแปด เรามาดูแนวทางของ แพนแพนพารวยนะครับสำหรับงวดที่แล้วเข้านะครับ ห้าเก้าห้าหกนะครับเข้า งวดนี้ให้มามีสามตัวนะครับหกเก้าสี่เก้าสี่ สี่เก้านะครับหกเก้าเก้าหกนะครับ แล้วจะมีอีกใบหนึ่งนะครับที่ เป็นที่ยังไม่มาร์กสีนะครับ อันนี้ ที่มาร์กสีนะครับ ของอาจารย์ แพนแพนพารวยนะครับ ก็ให้ทุกท่านไป เสี่ยงโชคกันนะครับใบนี้นะครับ มาร์กสีไปคนละสีนะครับ แพนแพนพารวยนะครับวิ่งหนึ่งวิ่งแปด มาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอาจารย์ แพนแพนพารวยหนึ่งแปดนะครับห้าแปด เก้าแปดนะครับ สี่สำนักเลยนะครับ ที่ให้เลขเด่นเก้าแปดนะครับ นะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นห้าแปดนะครับล่าง แพนแพนพารวยแล้วมาดูหนุ่มเชียงใหม่นะครับ แอดหนุ่มเชียงใหม่กับเจาะใจลุงหวังนะครับเจาะที่สี่นะครับ หนุ่มเชียงใหม่ให้เก้าสามเจ็ดศูนย์ นะครับหกแปด สามเจ็ดนะครับหนุ่มเชียงใหม่นะครับแอดเชียงใหม่ ก็ หน้าตามนะครับของลุงลุงหวังก็เข้านะครับสำหรับงวดที่แล้ว นะครับดูงวดนี้จะเข้าไหมนะครับ เข้าเข้าต่อเนื่องนะครับเจาะใจลุงสมหวังนะครับ ก็ เลขเจาะใจลุงสมหวัง นะครับ ครับเป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านเลยนะครับเราไม่สนับสนุน การพนันผิดกฎหมายนะครับ เรานำแนวทางมาเสนอเป็นเพื่อไปเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เจาะใจไปที่สี่นะครับ ลุ้นซับก็จะมี ห้า สี่ แปดนะครับสองตัวก็แคปหน้าจอไว้นะครับนำไปเป็นแนวทางกัน เรามาดูสถิติเลขของ อาจารย์ท่านนี้นะครับให้มามี งวดที่แล้วสถิติชุดล่างนะครับ ปากกาหลัก สิบล่างนะครับ หลักสิบล่างนะครับ ก็ให้มามีประมาณนี้ครับ ก็หลายชุดเหมือนกันนะครับแต่สถิติมีให้ดูกันเลยนะครับแอดก็เห็นนะครับงวดที่แล้วก็ ไม่ได้ลงให้นะครับหรือลงนะครับ ย้อนดูคลิปได้นะครับ เพราะว่าทำคลิป ไม่ค่อยมีเวลาทวนไปดูนะครับแต่ว่า แอดมีข้อมูลนะครับ ข้อมูลงวดนี้มานะครับมีห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ห้าสามแปดสามเก้าสามนะครับห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับสำหรับอาจารย์ท่านนี้นะครับให้ มาอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเลขชนกันก็จะมีแปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่ง นะครับ หลักสิบล่างนะครับ ก็งวดที่แล้วเข้าตรงๆนะครับ ลองดูงวดนี้จะเข้าให้ไหมนะครับ หรือจะเป็นเก้าแปดหรือเก้าเจ็ด ก็ เป็นหลักเด่นเก้านะครับล่างวันนี้เก้ากับแปด ก็ลองดูกันนะครับว่า จะ ให้เข้าไหมนะครับ งวดนี้ลองชุนลุ้นกันดู ครับเรามาต่อกันที่แปรปกฉลากนะครับ ของอาจารย์ท่านนี้นะครับก็ให้แปลมา เป็นภาพแปรปกฉลากนะครับในวันแรงงานนะครับบรรดาผู้ใช้แรงงานนะครับ เป็นแนวทางสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ก็เป็น เลขนะครับมีสามตัวนะครับ ห้าสามแปดนะครับสี่เจ็ดห้า ห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าสอง สามสองสี่นะครับตัวเน้นก็จะเป็นแปดห้าสามห้า หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด ห้าสองสองสี่นะครับ สองสี่สำหรับปกฉลาก เน้นก็จะเป็นห้าแปดสามห้านะครับ ในวันแรงงานนะครับหวยออกวันที่สองนะครับอย่าลืมนะครับ หวยออกวันที่สองนะครับวันแรงงานวันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับน่าจะชดเชยที่วันศุกร์เลยนะครับ ก็หยุดอีกแล้วนะครับ นะครับก็ เป็นวันหยุดให้ ทุกท่านได้พักผ่อนกันนะครับสถานการณ์ นะครับมาดูอาจารย์ อาจารย์ไผ่พารวยนะครับอาจารย์ไฝ นะครับ นะครับให้ดูเลขอาจารย์ไฝนะครับให้ตัวเดียวนะครับเลขล็อก นะครับยังไม่ออกนะครับงวด เลข ตัวนี้นะครับ อาจารย์ไฝพารวยนะครับเก้าแปดตรงหลายสำนักอยู่นะครับโดนใจได้นะครับถ้าโดนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนดูด้วยนะครับ แบ่งปันข้อมูลกันนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นนะครับ สำหรับแนวทางของ อาจารย์ไผ่พารวยนะครับก็มาดูแนวทางของ อีกแอดท่านนี้นะครับเป็น เลขเด็ดของอาจารย์ท่านนี้นะครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ เด่น เด่นเก้าสุดนะครับ วิ่งเก้าล่าง นะครับก็สี่ ห้านะครับเด่น แต่จับคู่ให้มีสี่ เก้า นะครับ ก็มาดูแนวทาง อาจารย์อีกอาจารย์หนึ่งนะครับ เลขล่างเด่นแปดนะครับ เด่นแปดถ้าจับคู่ให้ก็มีห้าแปด แปดเจ็ด แปดเก้าอีกแล้วนะครับแปดหนึ่งนะครับเลขมีสามตัวนี้นะครับน่า น่า น่าลุ้นอยู่นะครับ ของอาจารย์ท่านนี้ก็ได้ นะครับ นะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.